Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อความเจ็บปวดของมือที่สามช่อง ONE 31 CLUB FRIDAY THE SERIES เต้ รถเมล์หญิงสาวที่เคยต้องเจ็บปวดกับการถูกมือที่สามแย่งคนรัก เธอจึงเลือกที่จะเป็นมือที่สามแล้วไปแย่งคนรักคนอื่นบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นฝ่ายที่เสียใจอีก แต่สุดท้ายเธอกลับต้องพบกับความเจ็บปวดเสียใจที่หนักหนายิ่งกว่าจากการเป็นมือที่สาม จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความเจ็บปวดได้เริ่มขึ้นเมื่อ เต้ระแคะระคายว่าชินแฟนหนุ่มที่คบกันมานานถึงขนาดจะวางแผนแต่งงานกันได้นอกใจเธอไปมีอะไรกับสไปร์พริตตี้สาวเปรี้ยวที่เคยเป็นแฟนเก่าของเขาเอง แม้สไปร์จะอ้างได้ว่าเธอรู้จักกับชินมาก่อน แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเต้ถือว่าสไปร์ก็เป็นมือที่สามที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างเธอกับชินอยู่ดี เมื่อจับได้คาหนังคาเขาเต้เคลียร์กับชินว่าจะเอาอย่างไรชินรับปากกับเต้ว่าเขาจะเลิกกับสไปร์แต่มันก็เป็นเพียงลมปากเท่านั้น ชินยังคงแอบคบกับสไปร์ต่อไปเพราะสไปร์ก็ไม่ยอมหยุดเข้ามายุ่งกับชินสไปร์คิดว่าถึงแม้ครั้งหนึ่งเธอกับชินจะเลิกรากันไปแต่ในเวลานี้เธอรู้แล้วว่าเธอรักชินเพราะฉะนั้นเธอจะแย่งชินคืนมาเป็นของเธอให้ได้ แต่ในระหว่างที่ปัญหามือที่สามยังคาราคาซัง เจ้ได้ไปพบกับก้อง เขตฐานทัพ เจ้าของร้านกาแฟอบอุ่นดูพึ่งพาได้ทั้งคู่ทำความรู้จักกันและติดต่อกัน โดยที่ก้องไม่รู้ว่าเต้มีแฟนแล้วจึงจีบเต้ในขณะที่เต้เองที่ต้องทนอยู่กับ toxic relationship จากชินมานานก็หวั่นไหวกับความดีในตัวก้องไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามเต้ก็ยังไม่อยากทำผิดกับชินจึงตัดสินใจปล่อยก้องให้หลุดมือไป เต้พยายามจะซ่อมความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับชินแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะสไปร์ยังพยายามเข้ามาแทรกกลางอยู่ตลอด เต้จึงตัดสินใจไปเคลียร์กับสไปร์เพื่อขอร้องให้หยุดเป็นมือที่สาม แต่สไปร์ไม่สนใจราวกับมีความสุขที่ได้แย่งแฟนคนอื่นเต้ทนไม่ได้จึงยื่นคำขาดให้ชินเลือกระหว่างเธอกับสไปร์ปรากฏว่าชินกลับเลือกสไปร์เขายกเลิก plan งานแต่งงานระหว่างชินกับเต้ที่กำลังจะจัดขึ้นโดยที่เขาอ้างกับเต้ว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเขารักสไปร์มากกว่าเต้ เต้ไม่ได้แค่เศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอกลับโกรธแค้นเอามากๆอีกด้วยเต้ไม่เข้าใจว่าทั้งที่เธอทำถูกมาตลอด ไม่เคยนอกใจใครและไม่เคยแย่งแฟนของใคร แต่ทำไมเธอกลับกลายเป็นผู้แพ้ในขณะที่คนทำผิดทั้งคนนอกใจและคนที่แย่งของคนอื่น กลับลงเอยด้วยชัยชนะและความสุข เต้อดคิดไม่ได้ว่าแล้วแบบนี้เธอจะทำในสิ่งที่ถูกไปทำไม ในจังหวะนั้นความคิดชั่วร้ายก็แอวบอเข้ามาในหัวเต้ว่าถ้ามีโอกาสเธออยากจะลองเป็นมือที่สามดูบ้าง บางทีชีวิตเธออาจจะดีกว่านี้ก็ได้ และโชคชะตาก็เหมือนเล่นตลกกับเต้หลังจากเต้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่นาน หน้าที่การงานก็ทำให้เต้ได้พบกับแมน เคลลี่ นักธุรกิจหนุ่มใหญ่ที่เป็นลูกค้าของเธอ แมนเป็นผู้ชายที่ครบองค์ประกอบผู้ชายในฝันของผู้หญิง ทั้งหน้าตาฐานะและหน้าที่การงานนอกจากนั้นยังแพรวๆเรื่องผู้หญิงอีกด้วย แมนแสดงออกว่าชอบเต้อย่างชัดเจนในขณะที่เต้ก็หลงเสน่ห์แมนเหมือนขี้ผึ้งโดนไฟที่หลอมละลายอย่างง่ายดาย แมนทำให้เต้ลืมความเศร้าที่เกิดขึ้นจากชินไปได้อย่างสิ้นเชิงแต่ในช่วงเวลาที่เต้กำลังจะมีความสุขกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่เต้ก็ได้พบความจริงว่าผู้ชายในฝันที่มาปรากฏตัวต่อเธอในโลกความจริงนี้ เป็นผู้ชายที่มีเจ้าของเสียแล้ว เต้รู้แก่ใจว่าเธอกำลังเป็นมือที่สาม แม้จิตสำนึกด้านดีที่ยังพอมีอยู่จะสั่งให้เธอยุติความสัมพันธ์นี้ แต่ทันทีที่เธอเห็นว่าชินกับสไปร์กำลังจัดงานแต่งงานกันอย่างมีความสุข จิตด้านมืดของเต้ก็ครอบงำทันทียิ่งแมนยืนยันว่าถึงเขาจะแต่งงานแล้วแต่เต้ก็ยังเป็นผู้หญิงที่จะรักและดูแลอย่างดีเต้ก็ไม่เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องสนใจผิดชอบชั่วดีอีกต่อไป เธอก็แค่อยากเป็นคนที่มีความสุขบ้าง เธอไม่อยากเป็นคนดีที่ไม่สมหวังอีกแล้ว ดังนั้นเต้จึงคบกับแมนต่อไปโดยทำเป็นลืมไปว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว แล้วเธอก็พบว่าการเป็นมือที่สามนั้นก็ไม่ได้ง่ายและมีความสุขเสมอไป อย่างไรเสียแมนก็ยังคงรักและเกรงใจก้อย คลาวเดีย นักธุรกิจหญิงผู้แสนเพอร์เฟกอ ซึ่งเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายมากกว่า ในขณะที่ตัวเต้นั้นเป็นได้แค่เพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของ แต่เธอกลับไม่ได้เป็นเจ้าของเขา แมนจะมาหาเต้ในเวลาที่เขาต้องการ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เต้ต้องการเขาเต้ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรวันหนึ่งที่เต้ไม่สบายอย่างหนักและหวังว่าแมนจะมาอยู่ดูแลเธอแต่แมนกลับเลือกที่จะอยู่งานวันเกิดของก้อยมากกว่านั่นก็ยิ่งทำให้เต้ตาสว่างว่าเธอไม่มีวันแทนที่ก้อยได้นานวันเข้าเต้อยากจะยุติความสัมพันธ์นี้แต่เธอก็ทำไม่ได้เพราะเธอรักแมนมาก เมื่อเธอรู้ตัวว่าเธอเลิกกับแมนไม่ได้เต้ก็พยายามใช้ความอดทนเพื่อให้แมนรักและเห็นค่าเธอมากขึ้นเต้พยายามจะไม่เรียกร้องไม่ทำตัวเรื่องมากยอมอยู่อย่างเจียมตนยินดีกับความรักในปริมาณที่แมนมอบให้ด้วยความหอวังลึกวังลึกว่าสักวันแมนคงจะรักเธอมากขึ้นแต่ชีวิตของเธอก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเมื่อในที่สุดก้อยก็ได้รู้ความจริงว่าเต้กำลังเป็นมือที่สามระหว่างเธอกับสามีอยู่ ก้อยกับแมนแต่งงานอยู่ด้วยกันมาหลายปีด้วยความรักและให้เกียรติกันตามบทบาทของสามีภรรยา และความเสน่หาระหว่างทั้งคู่ก็จืดจางไปตามกาลเวลา ด้วยที่ทั้งคู่ต่างก็เป็นบ้างาน จึงตัดสินใจไม่มีลูกด้วยกันก้อยรู้ดีว่าเธอตอบสนองความต้องการของสามีไม่ได้เท่าที่ควร เธอจึงเลือกปล่อยให้แมนไปหาเศษหาเลยนอกบ้านความแฟร์ของก้อยยิ่งทำให้แมนรักและนับถือก้อยมากขึ้น แต่ความจริงแล้วก้อยก็ยังเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้ใครมาแย่งของของตัวเองก้อยแค่แกล้งทำเป็นรับได้ต่อหน้าแมนเพื่อให้แมนยังรักเธอก็เท่านั้นแต่เบื้องหลังก้อยจะตามสืบเรื่องผู้หญิงทุกคนของแมนอย่างละเอียดยิบและถ้าใครที่ก้อยรู้สึกว่ากำลังล้ำเส้นเธอมากๆก้อยจะหาทางกำจัดผู้หญิงคนนั้นออกไปจากชีวิตสามีของเธอแบบเนียนๆ ความสัมพันธ์ระหว่างแมนกับเต้ทำให้ก้อยไม่สบายใจเพราะแมนเริ่มคบกับเต้นานกว่าผู้หญิงคนอื่นๆแถมยังดูแล take care ดีจนผิดปกติอีกด้วยก้อยจึงเริ่มคุกคามเต้อย่างแนบเนียนทั้งใช้อิทธิพลกดดันเรื่องงานทำให้เต้อับอายและใช้ชีวิตลำบากก้อยเชื่อว่าสถานการณ์จะเป็นเหมือนทุกครั้งคือเต้จะทนไม่ได้หาเรื่องโวยวายใส่แมนแล้วแมนก็จะเบื่อและเลิกกับเต้ไปเอง แต่เต้กลับก้มหน้าอดทนต่อความเลวร้ายที่ถูกก้อยกลั่นแกล้งทำให้แมนเริ่มเห็นใจและหันมาต่อว่าก้อยแทนก้อยยิ่งไม่พอใจหนักกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปจึงเป็นเหตุที่ทำให้แมนกับก้อยเริ่มทะเลาะกันความสัมพันธ์ในครอบครัวของสองคนเริ่มระหองระแหงก้อยจึงเล่นงานเต้รุนแรงขึ้นแต่เต้เองเมื่อเริ่มมั่นใจว่าแมนรักและปกป้องเธอเต้ก็ไม่ยอมเอาคืนก้อยกลับไปเช่นกันก้อยเริ่มรู้สึกเสียศูนย์เมื่อเธอตระหนักได้ว่ากำลังจะเสียแมนไป ก้อยมาร้องไห้กับเต้เพื่อขอร้องให้เต้เห็นใจเธอในฐานะผู้หญิงด้วยกันก้อยขอให้เต้เลิกเป็นมือที่สามของสามีเธอเต้อดสะท้อนใจไม่ได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยผ่านสถานการณ์เช่นนี้มาแล้วแต่บทบาทเปลี่ยนไปเธอจึงเข้าใจได้ดีว่า ก้อยเจ็บปวดแค่ไหนแต่ในขณะเดียวกันเวลานี้เธอก็เจ็บปวดอยู่เช่นกันแต่ถึงแม้ว่าเธอจะเห็นใจก้อยอย่างไรแต่เต้ก็ไม่สามารถเลิกกับแมนได้เพราะตอนนี้เธอท้องลูกของแมนอยู่ก้อยอึ้งไปเต้ขอโทษก้อยถึงสิ่งที่เธอทำกับก้อยถ้าย้อนเวลาไปได้เธอจะไม่ทำแต่ในเวลานี้เธออยากให้ลูกของเธอมีพ่อก้อยฟังเต้แล้วก็รู้สึกปลงบางทีเธออาจจะเหนี่ยวรั้งสามีไว้ไม่ได้แล้วจริงๆก้อยจึงตัดสินใจว่าเธอจะเลิกกับแมนเพื่อให้แมนไปรับผิดชอบลูกในท้องของเต้ ทางออกของมือที่สามอย่างเต้บทสรุปจะเป็นอย่างไรติดตามซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series ผลิตโดย CHANGE 2561 ประเดิมตอนใหม่ความเจ็บปวดของมือที่สามเริ่มวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมเวลา 20:30 น.ทางช่อง ONE 31